โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทจะพาทำเมนูเห็ดถอบนะคะเป็นอีกเมนูที่น้องแพทชอบกินมากๆเลยค่ะ
ไม่รู้
ว่ามีใครชอบกินเหมือนน้องแพทบ้างไหมนะทำกับข้าวพร้อมบรรยากาศดีๆแบบนี้บอกเลยว่าฟินมากอื่นน้องแพทก็จะมาล้างทำความสะอาดก่อนล้างทีไม่ได้ล้างแค่รอบเดียวนะคะ
ทำ ก่อน ล้าง
ล้างหลายรอบเลยปกติแล้วเห็ดถอบจะขาวกว่านี้นะคะ
เพราะ
แต่นี่คลุกกับดินเยอะไปหน่อยต้องใส่ใจในการล้างนิดนึงนะคะ
ก็เลย
นี่น้องแพทล้างไปหลายน้ำแล้วนะแพทล้างทีนึงไม่ต่ำกว่าสิบรอบนะคะ
น้อง
ล้างเสร็จหน้าตาเห็ดถอบก็ประมาณนี้เลยจ้าเห็ดถอบวันนี้น้องแพทจะใส่ใบชะพลูด้วยนะคะนี้ฝนตกบ่อยบรรยากาศดีนะคะ
แกงเห็ด ช่วง
ใบชะพลูก็เขียวขจีเลยผักที่ชอบกินซะด้วยนะคะ
เป็น
เด็ดมาเยอะเลยจ้าระหว่างที่น้องแพทไปเด็ดใบชะพลูนะคะ
ในระหว่าง
พี่สาวก็ทำการเตรียมเห็ดถอบให้เครื่องเสร็จแล้วเรียบร้อยเครื่องปรุงก็พร้อมแล้วเหมือนกันที่จะตามต่อแล้วนะคะ
ผัก พร้อม
ใส่พริกกะเหรี่ยงลงไป หอมแดงตะไคร้ให้หอมมากขึ้นนะคะ
เพื่อ
ใส่กระเทียมสักสองสามเม็ดท้ายกะปิกุ้งแห้งจ้าจากพริกแล้วก็มีแต่เครื่องหอมๆทั้งนั้นเลยนะคะโขลกตามๆไปนะคะ
สุด นอก โคลก
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนตั้งกระทะใส่น้ำมันกันเลยน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ
พอ
ใส่เครื่องลงไปเลยจ้า
เมนู
เห็ดถอบน้องแพทไม่รู้ว่าที่อื่นเขาแกงกันยังไงนะคะ แต่วันนี้น้องแพทจะพาแกงแบบสูตรตัวเองเลยนะคะแก่กำลังดีแบบนี้จะเอาไปผัดหรือเอาไปแกงก็ได้ต้มกินเล่นก็ได้นะคะ
ออน หรือจะ
วันนี้น้องแพทใส่หน่อไม้ด้วยหน่อไม้ดองนะคะโคเลทุกอย่างเข้าที่แล้วนะคะทำกันใส่น้ำเลยจ้าน้ำแต่พอดีนะคะ
เป็น พอ ใส่
ใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวรสชาติจืดก็ทำกันปิดฝาต้มทิ้งไว้นะคะ
แล้ว
พอเริ่มได้ที่เราก็ทำการเปิดฝาออกเลยเดี๋ยวปรุกๆกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
น้ำ
ทุกคนใส่เกลือต่อเลยด้วยผงนัวเลยนะคะสุดท้ายก็คือใบชะพลู
ตาม และ ใส่ลง
ไปเยอะๆจุกๆหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
เมนู
เห็ดถอบใส่เครื่องที่ว่าหอมแล้วนะคะพอใส่ใบชะพลูเข้าไปทุกคนหอมสุดๆแบบเข้ากันมากๆเลยนะคะ
หอม
ก่อนยกลงขอชิมนิดนึงโอเคได้ที่แล้วนะคะ
โอเค
ยกลงเลยจ้า
พอแกง
สุกปุ๊บนะคะ พี่สาวก็ตักข้าวใส่ถาดปั๊บใช่อะไรนะคะ
ไม่ใช่
พี่สาวบอกว่าอยากกินแล้วแพทนะคะ
ส่วนน้อง
ระหว่างที่ตักไปก็กลืนน้ำลายไปจ้า
ของ
อร่อยแหละเนาะใครมันจะอดใจไหวมีแค่แกงนะคะ
ไม่ได้
มีคั่วแห้งด้วยจ้าแห้งนี้น้องแพทไม่ใส่เลยมากนะคะ
คั่ว
ใส่เกลือนิดหน่อยใส่น้ำนิดนึงเล่นหรือว่ากินกับข้าวก็ได้หมดนี้กับข้าวก็พร้อมแล้วจ้าข้าวบนดอยฝีมือน้องแพทประมาณนี้พี่ๆว่าผ่านไหมคะไม่ผ่านยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกน้องแพทด้วยนะกินข้าวกันหลายคนพร้อมบรรยากาศดีๆแบบนี้มีใครสนใจมากินข้าวด้วยกันไหมคะ
จะกิน ตอน กับ ผ่าน นั่ง